กินปลาซี่ กินปิ้งปลาซี่
มาเด้อกินข้าว
กินปิ้งปลาซี่
มาเด้อกินข้าว มาเด้อกินข้าว
กินปิ้งปลาซี่ กินข้าวแต่เช้า เดี๋ยวนี้ข้าวเช้า
อันนี้กินข้าวเหนียวครับ
ข้าวเช้า
สองเนาะ ก็มีซุปหน่อไม้
เจ้า เจ้า อย่างนี้กินไม่หมด เจ้า เอา เจ้าไปใส่จาน
โอเค
ซุปหน่อไม้ส้ม
ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง นี่ซุปหน่อไม้ส้ม ตักเอาหลายแท้
ใส่บักงา
ในข้าวมันจะแซ่บเลย ตักเอาหลายนะครับ แล้วก็มี
แต่ว่ากินหอยทอดยังกินเลย
ปลาแห้งนะ ปลาแห้งนี่มันเป็นปลาแห้งตลาดเด้
ไหน ปลาแห้งซี่
ปลาแห้งแม่น้ำชีครับ
มัน
มันขึ้นมาแล้วก็มันเหลือจากทำปลาร้า ปลาจ่อม เขามาตากแห้งไว้ เป็นการถนอมอาหารใส่ในงานฤดูปลาซี่ขึ้นมันเต้นตุ้งเด้งตุ้งเด้งเข้าเฮือนนะครับ เพราะฉะนั้นมันมาเด้อกินข้าวนะครับ บ่มีหยังดอกคลิปนี้เนาะ กินข้าวกัน
กินข้าวมันใหม่ จุ่มน้ำมันส้ม แซ่บปะ
ครับ อันนี้ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ ภาษาไทยเอิ้น
ผัก
นะ
ผักคู
ผักคูอ่ะ นี่ผักกาดหิน นี่ผักกาดหิน กินข้าวกันครับ กินข้าวกับกะทิกับข้าวห้อง คือว่าไม่สม อาหารอีสานค่ะ อาหารอีสาน มันมีไขมันนี่นะ ดำๆ นี่หน้าดำ หน้าดำมันเป็นอะไรอ่ะ ผักหยังตัวนี้ ผักหยังอ่ะ หอมเปรย์
หอมเปรย์
ภาษาไทยเอิ้นผักหยัง
ผักชีฝรั่ง
ฮะ ผักชีฝรั่ง บ่ มีผักชีลาว ผักชีไทย ผักชีฝรั่งอีก
แม่น
ผักชีลาวนี่มันจะ ขิว
ซอย
ขิว
คือใบสน
<laughs> ขิวคือ ขิวหยัง ภาษาไทยเอิ้นขิวอันหยัง
ขิวนี่ภาษาไทยสิว่าจั่งใดเนาะ
กลิ่นฉุนว่ะ
กลิ่นฉุน
มันยังตรงเนาะ
ยังไม่ตรง กลิ่นฉุนว่าขิวนี่มันเป็นศัพท์เฉพาะนะ แต่บ่แม่นคนอีสานสิบ่ฮู้เลยคำว่าขิว
เห็นไหม ผักอีเลิศ ชะพูว่ะ กินข้าวกันค่ะ กับ
นี่เนี่ย ขิวแนวหนึ่งจะฮู้บ่ ขิวคือขิวเราแท้ใหญ่นี่มัน
ยังสิน่าสั่ง
สั่ง
ขิวเรา
ขิว
เราเด่นเกินไปได้ขิว อู้ ผมก็กินหลายค่ะเถอะว่า เขาสิบ่ตีบ่มนี่ อู้ แซ่บเด้อมื้อนี้เนาะ ซุปหน่อไม้ส้มแซ่บแฮง ซุปใส่ปลาทู ใส่งาดำ เท่านั้นเด้ หน่อไม้ส้มมันเปรี้ยวแล้วก็มันนัวอยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นดองน่ะ ภาษาไทยเอิ้นดองเนาะ บ้านเฮา เออ เพิ่นก็ใส่อันเกลือใส่หยังมาแล้ว มันนัวอยู่แล้ว อันนี้บ่แม่นของดองข่อยกินได้ ของเอื้อย เออ มาให้ มันก็เหอะ จ้ะ
ก้างปลาครับ มันสิติดคอ ต้องเอาออกเด้ บ่ออกยากนะ
ปลาตัวน้อยมัน เพราะว่าทอดมันหั่นกินกับตำบักหุ่ง ที่บ้านข่อยอยู่ซี่ ปลาขึ้น เออ พากันไปเอา
นอกจากหอมเปรย์แล้วก็มีอีหยังนี่ กะหล่ำเนาะ
กะหล่ำ ซุปก็ซุป ซุปหน่อไม้ แล้วก็
มะเขือม่วง
ครับ มีสี
เขามีสี เขามีสีนี่จะให้วิตามินเอเยอะ
บ่ เอ้ย ไม่เอา หัวละพา หัวละพาอยู่นะ
โหระพา
แล้วเดี๋ยวมาถึงกับ
โหระพานี่ภาคอีสานบ่มีเด้ สมัยก่อน
บ่ มีแต่อีตู่
มีแต่อีตู่
บ่ถ้วยค่ะ ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง หน่อไม้ส้ม เข้ากันคักกับทอดปลาแห้ง มันไง แม่น
นี่เขาเอิ้นคุย คุยนะครับนี่ คุย ฟังว่าคุย นี่คือวิธีการกินข้าวเหนียว
อยู่กันสองคน สองเฒ่าเจ้า กินส่ำนี่ มันว่าเบิดเงินจักบาทแล้ว เพราะว่าหน่อไม้ส้มก็เฮ็ดเอง ก็มาจากละเอียด ปลาก็มาจากละเอียด บักหุ่งในตู้เย็นพุ้น ตำบักหุ่งกินกับทอดปลา เอาพี่น้อง เข้ากันเด้อค่ะพี่น้อง
มาได้กินข้าว มาได้กินข้าว เริ่มเอื้อนกว่า มาได้กินข้าวครับ
เข้ากันแฮง บ่เชื่อไปเฮ็ดเลย ซุปหน่อไม้ส้มกับทอดปลาแห้งเด้อ เข้ากันครับ อื้อหือ เฮาสิเบิดกล่องหนึ่ง ก็เขาอ้วนสองผัวเมียเขาว่า <laughs> กินข้าวแซ่บ มันเข้ากันดีเนาะ ผัดผักรสจัดๆ ตัดกัน เออ คนไทยเฮาสุดยอดเนาะ จะโชคดีได้จะได้เกิดมาเป็นคนไทย
ถูกต้อง
ตอนมาห้างหยาบ่เออก็อยากเออกิน ทั่วห้อง เปิดเทอมหาชุดใส่บ่ได้หรอก อ้วน
แซ่บอีหลีว่ะ นี่แซ่บเลย
อ้าว เสน่ห์ปลายจวัก โอ้ย มันเข้ากันดีเนาะ ทอดปลาแห้งกับซุปหน่อไม้
ถูกต้องนะ เข้ากันครับ ลืมเอาใบขิงมาใส่ สุดยอดเลย นะ
ไปแล้วมันกินกับอะไร
เดี๋ยวมากินกับมันใบขิงเนาะ
มันน้ำมันเนี่ย
ได้ๆ
ไปทำอย่างอื่นหน้าบ้าน
แล้วซื้อว่างขอปั้นอยู่นะ เจอใบขิง
ต้องซุปหน่อไม้อันที่ใบขิง
ไม่สด
นี่อยู่
บ่ บ่ทันไปเด็ดมันมา
มันไปเด็ดมากินกับกัน เดี๋ยวมันจะสองหน่อ เอาใบขิงมากินกับ เข้ากันกับซุปหน่อไม้ ใบขิงมันต้องกินกับหน่อไม้สด ซุปหน่อไม้สด ขิงเฮาก็ปลูกไว้หน้าบ้าน เก็บกิน สมุนไพรทั้งนั้น สมุนไพรไทยแท้ บ่มีสารเคมีค่ะ อร่อยมาก อยากกินข้าวเบิดกอง จะทำข้าวซะ บ่อ้วนบ่พี่อยู่แต่เนาะ
นี่ครับ ใบขิงมาสดๆ นะครับ เก็บเด็ดจาก
ใบขิงนี่เขาเรียกใบขิง บางคนเขาจะเห็นแต่นั่นนะ เขาเห็นแต่หัวขิงไง
ใช่
มันใบมัน หมดแล้ว
เป็นจังไดกิน
เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจะซุปหน่อไม้สดแล้วก็ใส่ใบขิงใส่ มันเข้ากันเนี่ย จักหน่อยๆ นะ เป็นใส่ใบขิงใส่หอม
อืม
เนี่ยไปกินกันมาหั่นหน้าบ้าน
อืม เข้ากันบ่
เข้ากันเนี่ย น้ำแจ่ว เอาอ่อนขึ้นไปเบิ่ง
อืม
เข้ากันเนี่ย
อืม
ข่อยย่างเคยกินข้าวบ่จิ้ม ข่อยยกไปให้เจ้า ยกไปไกลๆ ข่อยแล้วก็ปั่นเอาบักใหญ่แล้ว
กินกับแกงหน่อไม้ก็ได้แบบ
เข้ากันกับแกงหน่อไม้เว้ย กินเนาะ กิน
เขามาไว้ข้างหน้าเนาะ
เอาไปไกลๆ ข่อย ก็
เอาอีกฝั่งนึงครับ
ปั่นไง ปั่นเหมือนปั่นเต้าหัว เอาถูก เอาละ สะระแหน่ อันนี้ ลูกโดด อันนั้นเผ็ด
ใส่ลูกโดดดีกว่า
ลูกเผ็ด จะเป็นแซ่บหลาย เข้ากันมากเลยว่ะ ผักข่อยเอามาให้เจ้าก็มีเข้ากัน เดี๋ยวตอนเที่ยงก็ตำบักหุ่งกินกับ
มันจะลองลูกโดดมันเขาบ่
มันเผ็ดอ่ะ
จังเดียวกัน
ซุปหน่อไม้ส้มนี่เนาะ หน่อไม้มันส้มอยู่แล้ว มันเผ็ดอยู่แล้ว มันบ่ต้องใส่พริกหลายนะ
คันอยากเผ็ดเพิ่มเติมก็ เขาเรียกว่าแอดเนาะ แอด คือแอดแม่นบ่
แอดคือ บ่มี เออ ถ้ามิกเซอร์ก็คือผสม ต้องมิกเซอร์ แอดเอา แอดกันเป็นเพื่อนนี่ล่ะ เพิ่มขึ้นไป
ใส่ลูกโดดเข้าไปบัดนี้ จี๊ดจ๊าดขนาด
จ้ะ ตอนนี้เลยตำบักหุ่งกินกับทอดปลากันแล้วเด้ มื้อแลงก็ต้มไข่ ตอนนั้นพ่อ มื้อนี้เจ้าว่าเฮากะว่าบ่เบิดเงินจักบาทก็ได้นะพี่น้อง แม่นบ่ บ่ต้องไปหาเลาะกินนั่นกินนี่ ให้เปลืองเงิน ด้วยเศรษฐกิจตอนนี้ ข้าวกับเอื้อยสีมาให้สี่กระสอบ <laughs> อยู่หลังบ้าน เอื้อยเพิ่นย้านแล้ว ย้านแล้วน้องทุกข์ยากลำบาก เอาแต่ไปเพิ่นขนหา เอาของเพิ่นแล้วขนหา บักหุ่งก็เอ้ยคนให้แต่แค่บักหุ่งสุกบักหุ่งดิบบักหุ่งสุกกับปลาละ
อืม
ของหวานนี่กินบักหุ่งสุก เป็นย่านแต่น้องลำบากแล้วก็ไปหา หรือเปล่าหาเว้ย ย่านแต่น้องน้องลูก น้องว่ามีหยังไปฝากก็คือ
เอาอีกเนี่ย
จับกินนะ
เรียบร้อย
ก็กันนะ
ว่าจะกินเบิดซะหน่อยเนาะ ถ้วยนี่กินเบิดซะ
มันรุ่นที่ให้ลูกกินเนี่ย
อืม
เขาก็กินพวกนั้นสิถูกต้อง แล้วเดี๋ยวมันก็กินง่ายๆเกรงใจแม่ยันแม่ว่าให้ มาหากินแนวอื่น มันอะไรอื่นเขา บ่คือบอกเขา เขาบ่ติดกับเขา สูตรน้องใหม่ถั่วบางอย่างกินเบิดบางที อ๋อ
อืม
เขาง่ายกับกินหมดทุกอย่าง
อืม เพราะเนี่ยมันก็เสีย
อืม ก้อนที่ต้มเนี่ย แช่น้ำบีบเปรี้ยวๆมันออกก่อน บีบน้ำมันออกก่อน
อืม
แล้วก็ไปต้มใส่น้ำเปล่า ต้มให้น้ำเปล่าซื่อๆเนี่ย ไปกินเอาอยู่บ่ เอานะ
เอาไปกินกับตำบักหุ่งก็ได้ไป
บ่แล้วก็เคยต้มได้เนี่ย
เอาใส่เลยใส่เลยไปเก็บเอาใหม่ก็ได้หน้าบ้าน
จะมาเลยซุปน้ำใหม่ น้ำใหม่สดจะไปกิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันคือคักคือแน่แท้เนาะพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้ใส่กินกับปลาทอดเนี่ย โอ๊ย ทอดอีกเป็นเดือนก็บ่เบิด เราเอามาให้ถึงก่อน
อันใด
ปาน
บ่
เอื้อ มันบอก งัดไปสองตีนให้อะ จะไปแบบอ้าวมันถุงนี่หยังอ้าวเนี่ย เนี่ย ปลาอีกถุงหนึ่งทอนจะสองตีนไปถ่าย
เอื้อยนี่หยังเอื้อยพี่สาววะ
พี่สาว
มีคนภาคกลางพี่สาวคน เขาสิบ่รู้
พี่สาวคนแรก สาวคนโต ฮู้บ่ แต่ว่าก็ลืมเอาไข่ให้เนาะ
มีใครอีกวะ ไข่เป็ด
ไข่เป็ดแพงมาไงอะ ปลานี่ แกก็ไปหาเองนะ แกไปกลางด่าง ไปกลางด่าง
ลงข่าย ลงข่าย ภาษาไทย
หมู่บ้านมันมาฟ้าไปกลางด่าง โอ้ย ที่เป็นปุ่มมา ปลานั่นแม่น้ำจี้ ไอ้ หลานเป็นตำรวจน่ะไอ้บอลน่ะ
อืม
แห้งกลางดัง มาทำงานบัตรบางบ่ได้โทรไปหาป้าป้าป้าเตรียมตังไว้บอลกำลังเดินทางไปหาคู่หูกันเก็บเห็ดกันนับหนึ่ง
เก็บเห็ดกลางด่าง
ร้านมาเที่ยวกันอย่างกลางด่าง
<laughs>
กับกลางด่าง
ก็กลับไปกลางด่างอีก
อืม อืมบอกว่าใครไม่เนี่ย ไม่ได้กินใครเลย อืม เจ้ากันเนี่ยเขาเนี่ย
อืมเขาแห้งก็ปลาแห้งเนาะ
อืมแซ่บไปแห้งครับ ซุปหน่อไม้ส้มแล้วพี่น้อง เข้ากันหลายต้องกินด้วยกันเบิ่ง เข้าเนี่ย ก็ ปลามันน้ำจิ้มมันจะมันป่ะมันแซ่บเดี๋ยวถ้ามันเข้าไปน้ำจิ้ม
อร่อย
แซ่บ เออมันคือเข้ากันแต่กับซุปหน่อไม้ส้มเท่านี้ ผมบ่เคยเห็นเจ้ากินข้าวเช้าได้ปานนี้เสีย
อ้วนเนาะ
อืม เออเขาบอกเอ้ยปกติเมียไปทำงานผัวอยู่บ้านนี่ผัวก็กินข้าวมื้อละเทื่อ
กิน 4 โมง
แม่นบ่ 4 โมง
ทำไอเอฟ ทำไอเอฟลง 2-3 โลเมียปิดเทอมขึ้นอีก 4-5 โล
กินไก่กินปลา นั่งกินเมื่อไหร่อยากมาแล้วกินเมื่อไหร่
บ่ได้เปิดติ๊บเขาอีกบ่เนาะบัดนี้
แบบว่าทำใจเอาใจ สุดแซ่บบางทีมันเรื่องสุดไปส่งแค่สีอะ
อืม
อืม
แล้วมากินพี่ก็ได้
อืม แล้วว่า มาแล้วกินกับแจ่วกับจานกินอยู่บ้านแล้วกินแบบกันกินผักกินหยังแล้ว เออ เขาก็วางพวกนี้ แล้วมันก็สิเออมันกินพี่ กินไปส่งมันไม่อยากกินน้ำได้กินหรอ เป็นมันมากินแล้วเลย บ่หิว ตอนนั้นก็ต้องกินแม่นบ่ล่ะ
อืม
แม่นบ่คันเอิ้นมากินแม่นบ่
อืม
บ่หิวก็ต้องกิน อันนี้เอาไปไว้ซุปไปไว้ แล้วก็ อยากน้ำไหนก็เปิดมากิน
อืม
ผักก็เบิดก็มั่ง
ว่าสิแบบว่าเป็นช้อนกลาง บ่ได้เป็นช้อนกลางนะครับ มันจะเบิดแหละ แซ่บหลาย
อืม
อุ้ย แซ่บแฮง
อืม ผักก็เบิด อืม เอาไว้แห้ง
ทำใจว่ามันทำใจอย่างไรทำใจหยุดกิน
อืม ต่อปัญหา
มันหยุดมันสิได้เปิดกระติบอีกเนาะ
ก็อ้วนแต่ก็แซ่บค่ะบอกกันห้าค่ะ
อืม เอาขาหมูมาแลกก็ไม่ยอมนะเนี่ย
อืม
นี่อร่อยกว่าขาหมู
ถึงก็คนชอบ อืม เข้ากันเถอะพี่น้อง ปลาแห้งเนาะ ปลาแดดเดียว ครับทุกมาสมมึงตีตัวบางอย่างหนึ่ง กินได้ยังอ่ะ ไป คลิปเดียว คลิปเดียว บิ๊กจิบจ้ะ พี่
เดี๋ยวกลางเว็นเจอกันตำบักหุ่ง
นี่ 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 นี่
อ๋อ กลางเว็นเจอกันตำบักหุ่งเนาะ